รวมกับฉิวหลาน ตอนนี้พวกเขาต้องการแค่อีกคนเดียว เพื่อให้ครบแปด คนพวกนี้แข็งแกร่งกันทั้งนั้น ข้าต้องได้ที่นั่งสุดท้ายให้ได้
ฝันไปเถอะ เฟิงเฉียนอยู่ลมปราณขั้นที่เก้าแถมยังแข็งแกร่งกว่าศิษย์ทั่วไป ที่นั่งสุดท้ายต้องเป็นของเขาแน่นอน เจ้าสู้เขาได้เหรอ น่ารังเกียจจริงๆ ที่นั่งสุดท้ายเป็นของข้า พวกขยะอย่างพวกเจ้ายังไม่มีความกล้าพอที่จะแข่งขันเพื่อแย่งที่นั่ง ถ้าไม่มีใจก็ลืมไปซะ ใครไม่พอใจก็ออกมาสู้กับข้าได้เลย ข้าจะทำให้พวกเจ้าหมดสิทธิ์ฝึกตนไปตลอดชีวิต หมอนี่มันอวดดีเหมือนกับข่าวลือจริงๆ หยุด
เจ้าบอกให้ข้าหยุด ใช่แล้ว หมอนี่รู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่
แย่แล้วสิ
ดูเหมือนเจ้าอยากจะเข้าไปในวิหาร ไม่แน่ใจนะ ว่าเจ้ากล้าหาญหรือโง่กันแน่ ถ้าเจ้าอยากจะแย่งที่นั่งสุดท้าย งั้นข้าจะทำลายลมปราณของเจ้าเอง เขาแค่เหวี่ยงดาบทีเดียว เฟิงเฉียนก็บินแล้ว หมอนี่แข็งแกร่งมาก พูดมากเกินไปแล้ว
หมอนี่เป็นใครกัน อวดดีชะมัด แค่ฟันทีเดียวก็จัดการเฟิงเฉียนได้
linfeng
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ